สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประโยชน์นะครับอันสูงสุดนะครับของไก่ที่เคยได้รับนะครับซึ่งต้นทุนน้อยสุดนะครับนี่ก็คือหญ้าขนนะครับหญ้าขนเนี่ยมันมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับเนื่องจากมันจะมีไฟเบอร์สูงและมีวิตามินซี นะครับไฟเบอร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยในกระบวนการย่อยของไก่ทำให้ไก่เนี่ยเวลามันกินไประบบการย่อยมันก็จะเป็นปกติมากขึ้นถ้าเราเอาหญ้าขนเนี่ยให้ไก่กินเป็นประจำทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นในอาหารเม็ดนะครับที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยจะมีไฟเบอร์ต่ำกว่า 18% นะครับแต่ในหญ้าขนเนี่ยอาจจะมีไฟเบอร์สูงมากกว่านั้น หญ้าขนเนี่ย เวลาไก่เล็กกับไก่ใหญ่เนี่ยมันจะกินต่างกันไก่เล็กเนี่ยเราต้องตัดหรือหั่นให้มันเล็กๆพอดีปากซึ่งสามารถให้มันกินจิกกินเข้าไปได้นะครับไก่ระหว่าง1เดือนถึง3เดือนเนี่ยเราก็จะสับ นะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อให้สามารถพอดีปากไก่ให้ไก่กินได้หลังจากเรากินอาหารเสร็จแต่สำหรับไก่ใหญ่นะเราอาจจะเด็ดนะครับเป็นใบใหญ่ๆนะครับจะเด็ดเป็นใบใหญ่ๆให้ไก่กินได้เลยการให้ หญ้าขนสำหรับไก่เนี่ย สำหรับไก่ที่เราจะพร้อมจะนำไปประลองเนี่ย ส่วนมากเนี่ย เขาจะไม่ให้กินนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราเลี้ยง14วันปุ๊บเนี่ยเราจะนำไปประลองเนี่ย เราจะต้อง ไปหาหญ้าขนมาเนี่ยซึ่งในแต่ละพื้นที่เนี่ยความอันตรายเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับบางทีเนี่ยเราไปหาฝุ่นเยอะนะครับ ควันรถเยอะนะครับหรือเขากำลังพ่นยาฆ่าแมลงอยู่ตรงนั้นนะครับเรานำมาให้ไก่กินไก่เราอาจ จะผิดฟอร์ม นะครับหรือตายได้ในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ดีเนี่ยก็จะต้องหาแหล่งนะครับที่สะอาดและปลอดภัย นะครับนำมาให้ไก่เรากินเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อพันธุ์เนี่ยเขาชอบมากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเขาชอบมากจะมีประโยชน์กับเขาเยอะมากนะครับ หญ้าเนี่ยก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันมันก็มีแบบหญ้าสดกับหญ้าแห้ง หญ้าขนสดเนี่ยจะมีวิตามินที่สูงนะครับมากกว่าหญ้าแห้งนะครับเพราะฉะนั้นหญ้าแห้งเนี่ยข้อควรระวังคืออะไรคือเวลาเรานำไปตากแดดนะครับถ้ามันไม่แห้งจริงเนี่ย มันมีความชื้นถ้าเราเก็บเนี่ยมันอาจจะเป็นเชื้อราไก่กินเข้าไปก็อาจจะป่วยได้หญ้าขนสดมันจะมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะที่มีประโยชน์ก็คือช่วยสำหรับช่วยให้ไก่มันย่อยเวลาเรากินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาหญ้าขนเนี่ยให้ไก่กินทุกครั้งนะครับเพราะว่าหญ้าขนเนี่ยทำให้ไก่เนี่ย ขนสวยมันนะเงางาม นะครับและช่วยบำรุงขนด้วยนะครับ หญ้าขนเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือต้องหาแหล่งที่มันปลอดภัย กับไก่จริงๆเพราะว่าเราป้องกันการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราไปเก็บเอามานะครับอาจจะมีพยาธิด้วยมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเกาะตามใบนอกจากเรา จะหั่นหรือเด็ดให้เขากินสดๆแบบนี้ได้แล้วเนี่ย ก็คือเรายังสามารถนะครับนำไปผสมในอาหารนะครับคือสมมุติว่าเรากำลังคลุกข้าวอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหาร ข้าวโพดป่นนะครับ กากมะพร้าวหรือกากถั่วเราสามารถซอยนะครับหรือหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเอาคลุกเข้าไปในข้าวทีเดียวเลยก็ได้นะครับแล้วก็เทให้เขากินเพราะฉะนั้นเนี่ยไก่ก็จะได้ทั้งโปรตีนนะครับทั้งวิตามินนะครับแล้วก็ช่วยย่อยนะครับสำหรับไก่ที่กินข้าวเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับสมาชิกนำไปปฏิบัติใช้ นะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ